อาหารไม่เป็นเพียงแหล่งของสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่อาหารยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา เพราะอย่างน้อยหนึ่งครั้งในแต่ละสัปดาห์ที่เราต้องไปตลาด เพื่อจับจ่ายซื้ออาหารสดมาปรุงประกอบอาหาร นอกจากนี้อาหารยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมด้วย เพราะแต่ละถิ่นมีอาหารพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์แสดงถึงวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นนั้น แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า อาหารที่ไม่สะอาดก็สามารถเป็นสื่อนำโรคมาสู่คนได้ อาหารโดยเฉพาะอาหารสดอาจปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคต่างๆ เช่นแบคทีเรียปรสิตหรือไวรัส สำหรับไวรัสที่ปนเปื้อนในอาหารที่พบได้บ่อย ได้แก่ไวรัสตับอักเสบชนิด A และไวรัสโนโร ไวรัสทั้งสองชนิดนี้มีอนุภาพเป็นทรงเหลี่ยมค่อนข้างกลมเปลือกแข็งมาก ภายในบรรจุสารพันธุกรรมชนิด RNA สายเดี่ยว มีความทนทานในสิ่งแวดล้อม ต้องใช้ความร้อนที่ 60 องศาเซลเซียส เป็นเวลานานถึง 30 นาที จึงจะสามารถทำลายได้ จากข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก WHO ปี 2017 ได้ประมาณการไว้ว่า มีการระบาดของไวรัสตับอักเสบชนิด A เกิดขึ้นทุกปีประมาณ 1.4 ล้านรายทั่วโลก โดยในประเทศไทยมีการระบาดของโรคจากไวรัสตับอักเสบในหลายจังหวัด โดยเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตประมาณ 0.5% ของโรคตับอักเสบที่มีสาเหตุมาจากไวรัสทั้งหมด การติดเชื้อตั้งแต่วัยเด็กเล็กจะไม่แสดงอาการและมีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิต แต่การติดเชื้อในผู้ใหญ่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดตับอักเสบแบบเฉียบพลันในผู้ใหญ่ ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีอัตราการตายจะสูงขึ้นระหว่าง 1 ถึง 5.4% หากป่วยไม่ถึงเสียชีวิตการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด A จะทำให้ผู้ป่วยต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ จากการขาดรายได้และค่ารักษาพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ส่วนไวรัสโนโรก่อให้เกิดการติดเชื้อผ่านทางอาหาร เป็นอันดับหนึ่งและเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต เป็นอันดับ 4 ของโลกที่ติดเชื้อทางอาหารทั้งหมด ในแต่ละปีไวรัสโนโรเป็นสาเหตุให้เกิดอุจจาระร่วงทั่วโลกถึง 685 ล้านราย ส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีประมาณ 200 ล้านราย และเป็นสาเหตุทำให้เด็กเสียชีวิตประมาณ 50,000 รายทุกปี ซึ่งเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในประเทศที่กำลังพัฒนา ในปีคริสตศักราช 2021 ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา CDC ได้มีการประมาณการว่าทุกๆ ปีไวรัสโนโรทำให้ทั่วโลกมีการสูญเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาผู้ป่วยถึง 60,000 ล้านเหรียญ สำหรับประเทศไทยมีการระบาดชัดเจนของไวรัสโนโรมาเป็นระยะ โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่มีอากาศเย็น ตั้งแต่พุทธศักราช 2555 เป็นต้นมา โดยในปีพุทธศักราช 2559 นี้มีการระบาดของโรคอุจจาระร่วงในหลายจังหวัด และมีการระบาดต่อเนื่อง ปัจจุบันยังไม่มียาเฉพาะเจาะจงในการกำจัดเชื้อ และยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโนโรด้วย ไวรัสตับอักเสบชนิด A มีระยะฟักตัวนาน 2-6 สัปดาห์ ดังนั้นยากที่จะรู้ได้เลยว่าได้รับเชื้อมาเมื่อไหร่ หลังจากเข้าสู่ร่างกายแล้วไวรัสชนิดนี้จะแพร่ผ่านกระแสโลหิตไปที่ตับเพื่อเจริญเพิ่มจำนวน อาการที่เด่นชัดจากการเกิดโรคคืออาการตัวเหลืองตาเหลืองหรือดีซ่าน แต่อาการคลื่นไส้อ่อนเพลียโดยไม่มีอาการดีซ่านก็พบได้บ่อยเช่นกัน ผู้ป่วยจะมีอาการไม่สบายเป็นเวลาหลายสัปดาห์ แต่ในที่สุดร่างกายก็ฟื้นฟูสภาพกลับมาปกติ ส่วนไวรัสโนโรมีระยะฟักตัวสั้นประมาณ 1-4 วัน เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วไวรัสจะเพิ่มจำนวนในเซลล์บุผนังลำไส้พร้อมกับทำลายเซลล์เป็นจำนวนมาก จนทำให้สูญเสียความสามารถในการดูดซึมโมเลกุลของน้ำ เกลือแร่และน้ำตาลกลับเข้าไปในเซลล์ ผู้ป่วยจึงมีอาการท้องร่วงอย่างเฉียบพลัน เพื่อขับของเหลวที่คั่งค้างนั้นออกมา ส่วนอาการทางคลินิกมีได้หลายรูปแบบ อาจมีเพียงอาการท้องร่วงเพียงอย่างเดียว หรือมีอาการอาเจียนหรือปวดท้องร่วมด้วย บางรายมีอาการท้องร่วงรุนแรงจะทำให้ผู้ป่วยสูญเสียน้ำและเกลือแร่จนอาจเกิดอาการช็อกได้ ถ้าไม่ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล โดยเฉพาะผู้ป่วยเด็กเล็กและผู้สูงอายุ แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มีสุขภาพดีมักไม่มีอาการ หรือมีอาการไม่รุนแรงและหายได้เองภายใน 24-48 ชั่วโมง การปนเปื้อนเชื้อในอาหารนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่การเพาะเลี้ยง ตัวอย่างเช่นการเพาะเลี้ยงหอยนางรมในแหล่งน้ำปนเปื้อนสิ่งปฏิกูล หอยก็จะสะสมเชื้อไวรัสในตัวหอย และเข้าสู่ร่างกายเราตอนรับประทานหอยสดนั้นเข้าไป นอกจากนี้การปนเปื้อนเชื้อในอาหารยังเกิดขึ้นได้ระหว่างการขนส่งตลอดห่วงโซ่อาหารไปจนถึงผู้บริโภคด้วย นอกจากนี้ยังมีความเข้าใจผิดๆที่ทำให้อาหารไม่ปลอดภัยต่อเราด้วยเช่น 1. อาหารตกถ้ารีบเก็บภายใน 5 วินาที สามารถนำมารับประทานได้เพราะยังไม่มีเชื้อโรค 2. การบีบมะนาวลงไปแล้วทำให้สีอาหารเปลี่ยนบ่งบอกว่าอาหารนั้นสุกแล้ว 3. อาหารที่ปรุงสุกเชื้อตายหมดแล้วเก็บไว้รับประทานนานๆได้ โดยไม่ต้องเก็บในตู้เย็น 4. อาหารที่เก็บไว้นานๆไม่มีกลิ่นบูดถือว่าอาหารนั้นปลอดภัย แนวทางการป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสผ่านทางอาหารเริ่มต้นง่ายๆด้วยการ 1. ล้างมือของเราให้สะอาดก่อนหยิบจับอาหาร หรือภาชนะที่เกี่ยวกับอาหาร 2. อาหารสดผักผลไม้ต้องล้างให้น้ำไหลชะเอาเชื้อออกไป หรือแช่ด่างทับทิมผงโซเดียมไบคาร์บอเนตประมาณ 15-30 นาทีก่อนแล้ว ล้างตามด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้งก่อนนำมาปรุงอาหาร 3. ปรุงอาหารให้สุกและให้ความร้อนนานพอฆ่าไวรัส ให้ไวรัสตายก่อนนำอาหารมารับประทาน 4. ใส่ถุงมือเมื่อหยิบจับอาหาร ถ้าจับสิ่งอื่น ก็ถอดถุงมือนั้นออกก่อนแล้วค่อยสวมถุงมือใหม่ 5. การเก็บอาหารที่ทานไม่หมดให้ใส่ภาชนะปิดฝาให้มิดชิดแล้ว เอาเข้าตู้เย็น รับประทานให้หมดภายใน 2-3 วันถ้านานกว่านั้น ต้องเก็บในช่องแช่แข็ง 6. การรับประทานอาหารดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบก็เลือกแหล่งที่แน่ใจว่าสะอาด นอกจากเราป้องกันตัวเราแล้ว ในฐานะผู้ผลิตอาหารหรือเพาะเลี้ยงหอยนางรม เรายังสามารถช่วยติดตามได้ด้วยว่าหอยนางรมของท่านปลอดภัย ด้วยการใช้ชุดตรวจที่ทีมวิจัยผลิตขึ้นมามีวิธีการทำที่ง่ายๆ และรวดเร็ว หลักการของชุดตรวจคือสารพันธุกรรมของไวรัสมีจำนวนน้อยแต่ก่อโรคได้ เราจึงมีการเพิ่มจำนวนสารพันธุกรรมก่อน ด้วยการสกัดไวรัสออกมาจากอาหาร จากนั้นเราก็เอาสารพันธุกรรมของไวรัสในของเหลวนั้น มาเพิ่มจำนวนที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส และนำมาหยดอ่านผล แล้วสังเกตแถบสีที่เกิดขึ้นคล้ายกับการตรวจเชื้อไวรัสที่ก่อโรคโควิด
เช่นนี้นะคะ ก็ทำให้เราอร่อยอร่อยกับอาหารทุกคำและก็ทำให้เราและคนที่เรารักปลอดภัยจากไวรัสค่ะ และท้ายที่สุดนี้ขอให้พึงระลึกเลยนะคะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องปรุงอาหารให้ปลอดภัย เพื่อให้เราทุกคนห่างไกลจากโรคกันค่ะ